ก้องซด
พชร์มู สวัสดีครับ
<laughs> ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์
น้องน้องน้องปอ
น้องปอ
ใช่ค่ะ
น้องปอบอกให้เรียกน้องปอ
ใช
อ่ะเมื่อกี้เรียก่เขาน้องน้องนกนี่
ก็ น้องปอเนี่ยเป็นคนที่มีจิตสัมผัส
จิตสัมผัส
ของน้องปอเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าสิ
คือปอจะเรียกคำว่าจิตสัมผัสเนี่ยเป็นคำว่า connect
อืม
มองกล้องสีแดง
connect
ใช่ connect
connect กับอะไรน้องปอ
connect กับคนที่กำลัง
ที่จะสัมผัส
จะถามเราเหมือนเปิดประตูให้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 ปอเห็นเรื่องราวที่เป็นภาพค่ะแล้วก็
อ๋อ อืม ปอคุยกับผม
แล้วก็เดี๋ยว
สีแดง
มันจะร้อยเรียงต่อกัน
แล้วแล้วปอจะแล้วโทษนะปอเริ่มเห็นการมีจิตสัมผัสนี้เริ่มเมื่อไหร่ตอนอายุเท่าไหร่
เอง คือเท่าที่จำความได้เนี่ยคุณแม่บอกว่าตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเราก็จะเห็นสิ่งรอบตัวภายในบ้านว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นภายในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อยู่ๆก็เห็นเลยเหรอ
คืออยู่ๆมันก็จะ
อันนี้จิตสัมผัสเอง
เห็นขึ้นไปเป็นแบบเป็นภาพเป็นเป็นอะไรต่างๆ
เป็นรูปเป็นอะไรอย่างนี้เลย
แล้วเราก็จะบอกที่บ้านว่าเดี๋ยวแม่ระวังอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะเกิดแบบนี้ ซึ่งแน่นอนคนที่ไม่เชื่อเราที่สุดก็คือคนในบ้านเรา
อืม
เวลาเราทำอะไรใช่ไหมคะ
อืม
คือคือ
แต่ว่ามีคุณ
เหมือน
เออ
แม่เชื่ออยู่คนเดียว
คนเดียวในบ้าน
มาตลอดชีวิตเลยใช่
ก็จะพูดบอกคุณแม่บอกคุณแม่คุณแม่คะอย่างนี้นะคะคุณแม่คุณแม่คะอย่างนี้
แม่ใช่ ใช่ทุกการเดินทางหมายถึงว่าของชีวิตของทุกคนในบ้านเนี่ยเราก็จะบอกแม่ไว้เสมอว่าแม่เดี๋ยวให้ให้ป้าเขามาเลยนะเมืองไทยนะเดี๋ยวจะเข้าประเทศไม่ได้นะเดี๋ยวน้องนะต้องต้องทำแบบนี้หรือว่าอะไรแบบนี้แต่ว่าทุกคนก็จะบอกว่ามันไม่จริงมันไม่เชื่อไม่เชื่อเรา
อืมอืม อืม
อืม
พอพอไม่ได้ทำในสิ่งที่เราบอกไทม์ไลน์นะเนี่ยพอมันพ้นไปจากตรงนั้นเนี่ยก็ก็ก็จบไปอะโอกาสตรงนั้นอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอืม แต่ก็เกิดขึ้นจริง
เกิดขึ้นจริงแต่พอเรามาโตขึ้นเนี่ยพอเราเริ่มทำงานตอนอายุยี่สิบกว่าเนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่าเราเก่งอะแบบที่เราอะทำงานได้เมื่อก่อนเป็นครูค่ะมีโรงเรียนสอนภาษาอยู่สยามสแควร์เวลามี
อืม อืม
อืม
คนมาเราก็จะรู้ว่าคนนี้ต้องการอะไรคนนี้ต้องการ success อะไรตอนนั้นเราคิดว่าเราเราเก่งนะแต่ว่าจริงๆแล้วอะเราเห็นพอมาถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ยอายุสามสิบกว่าแล้วเราเรามาทำตรงนี้จริงจังเนี่ยช่วยเหลือคนมาค่อนข้างเยอะค่ะทั้งดาราศิลปินก็ก็มีนะคะนัก
เห็นก่อนเลย
แล้วเห็นมีใครนั่งอยู่ใกล้พี่ก้องไหม
การเมือง ปอไม่ได้เห็นผีปอ
อ๋อ
เห็นเป็น
ไม่ได้เห็นวิญญาณแต่ปอจะเห็น
น้องปอเห็นเป็นยังไงเห็นเป็นยังไง
เดี๋ยวช่วงที่สามน่าจะรู้เดี๋ยวน่าจะรู้
เห็นภาพเลยเป็นภาพอะไรจะ
ว่า
มันจะ
เกิด
ว่าว่าเป็น
มันจะ
ขึ้น
ยังไง
เป็นภาพอย่างอย่างเห็นพี่พจน์อานนท์เป็นภาพอย่างนี้มาอย่างเงี้ยเหรอ
เป็น คือเมื่อกี้ที่พี่พศถามว่าทำไมถึงนอนไม่หลับอ่ะ
เออ
อืม
ปอว่าปอน่าจะเห็นบางอย่างซึ่งปอ connect มาก่อนที่จะเข้ารายการเราด้วยซ้ำตอบตอนนี้เลยมะ
ทำไมถึงนอนไม่หลับอ่ะ
เดี๋ยวก่อนไปเบรกสามเบรกสาม
หมดเบรกแรกแล้ว
ยังเขาบอกว่าดูดวงคุณปอเนี่ยการการดู
หมด หมดเบรกแรกแล้วเหรอ
ยังยังมีเวลา
ฉันกลับบ้านดีกว่ารายการอะไรไม่ได้พูดเลยอ่ะ
ยังมีเวลาอยู่
ฮะ ไปทำเลยได้ไหม
ยังมีเวลา
อย่าพูดไม่ทันอะไรเลยหมดเบรกแรกแล้ว
ยังมีเวลาอยู่อันนี้ถามคุณปอเกริ่นนำก่อน
ค่ะ
เหรอ
ว่าคุณปอและการที่เห็นจิตสัมผัสคุณปอเนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจยังไงได้บ้าง
คือยกตัวอย่างเคสจริงเลยมีมีเจ้าของบริษัทคนหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ย
อ๋อ
ถูกโกงมาเยอะมากทั้งเรื่องความรักนะคะกำลังจะแต่งงานแล้วก็ต้อง
อืม
cancel งานอ่ะ
โอ้
สองคือถูกโกงประมาณสามสิบล้านเลยอะไรแบบนี้แล้วก็หลายๆอย่างที่โดนลูกน้องโดนอะไร
อืม
มาตลอดแต่เขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะทีนี้วันหนึ่งเนี่ยเมื่อประมาณสองปีที่แล้วเคสนี้เป็นเคสที่ปอประทับใจมากเลยคือ
อืม
อืม
ปอไปเห็นว่าเขาถามว่าเขาเขาเขาแทบจะไม่ได้ถามเลยเขาถามว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ปอไป
อืม
อืม
เห็นเหมือนปอไปเห็นไก่อะปอเห็นเป็นไก่ เค เอฟ ซี เนี่ยที่พ่อเนี่ยเคย เหมือนกับเคยซื้อให้เขาคือเขาเหมือนเคยอยู่โรงเรียนประจำอะไรแบบนี้แล้วพ่อก็
อืม อืม
ไปแอบไปรับแล้วก็พามากินไก่ เค เอฟ ซี อ่ะแล้วพ่อก็
อืม
แบบแสดงความรักเยอะมากแล้วปอก็เห็นเป็นรูปจักรยานอะไรแบบนี้คือเหมือนพ่อให้ความไว้วางใจเขาโดยการที่แบบเหมือนกับให้เขาว่าไปเบิกเงินเป็นล้านเลยแล้วก็ปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วพอปอเห็นแบบนั้นนะเหมือน
อืม
ส่งภาพให้ปอเห็นอะ
อืม
เหมือนเขาจำได้ขึ้นมาว่าแบบว่าพ่อเขาอะเคยทำดีกับเขายังไงแล้วเขาก็รักพ่อมันก็เลยทำให้ความเป็นนักธุรกิจเก่งๆของพ่อเนี่ยกลับมาแบบแบบอยู่ในใจเขา
อ
แล้ว
อืม
ืม
ก็ ที่สำคัญคือ เหมือนเขาถามปอว่าเงินน่ะในกงสีหายไปไหนปอก็เริ่มเห็นเป็นเหมือนกับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกสิกรสีเขียวประมาณว่ามีมีความผิดปกติในบุ๊ก
ใน
บัญชี
แบงก์สีเขียวพอเขา
บัญชี
อ๋อ
ไปแก้ไขปัญหาจากเริ่มจาก book bank สีเขียวเริ่มจากไก่
อ๋อ
เค เอฟ ซี เริ่มจากอะไรตรงนั้นอ่ะสองปีมาแล้วเนี่ยเขาแก้ปัญหาได้แล้วนะคะ
อืม
คือเป็นเป็นเป็นเคสหลายเคสที่ที่คนบุคคลหลายคนเนี่ย
อ๋อ
มาให้ปอเนี่ยได้ได้ได้ช่วยมาตลอดเนี่ยแล้วก็ระยะยาวกันมาเงี้ยจนคือเราก็เห็นแต่ละสภาวะขึ้นมาว่าแบบมันได้มันได้มันเป็นงั้นนะ
น้องปอ เดี๋ยวพี่พศเนี่ยมีปัญหาพี่พศมีปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้
นอนไม่หลับ
พี่พศมีปัญหาเรื่องคน
ทุกคืน
ใช่นอนไม่หลับทำไมคนมันใส่ทำของเหรอ
ไม่ใช่
คนขับคนใกล้ตัวหรือเปล่าทำของอ่ะ
คือปอมองเห็นนะอันเนี้ยเอาเท่าที่ปอเห็นนะคือพี่พศอ่ะจะมีความเครียดอ่ะเรื่องคนเยอะมาก
ได้ได้ได้
ตลอดเวลาทั้ง
เรื่องคนอะไรยังไง
ทั้งคนที่เป็นเด็กกว่าเหมือนกับว่า น่าจะเป็น เด็กอ่ะเหมือน
แฟน
มีทั้งแฟนทั้งทั้งในสังกัดเขาเรียกว่านักแสดงหรือว่าเป็นคนที่เราเคยอุปถัมภ์ดูแลมันจะวนเวียนมาแวะ
กุมาร แวะมาขอเงิน
ทำให้เรา
นู่นเจ้านู้นขอเงินต้องเจ้านู้น
ทุกข์ อ่าไม่ค่ะทำให้เราเครียดแบบว่าเหมือนเราผลักดันเหมือนเราจะชอบคิดว่าเราทำไมทำบุญคนไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความคิดว่า เออเราเบื่อแล้วเราเบื่อคนแต่สุดท้ายเราก็ต้องทำงานกับคนอยู่ดีมันหนีไม่ได้มันเหมือนเป็นเส้นทางที่เราชอบจริงๆเราชอบแบบผลักดัน support ให้คนประสบความสำเร็จแต่พอมันจะใกล้สำเร็จแล้วมันก็ไม่สำเร็จอยู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบหลายๆคนที่เรารู้สึก fail
แล้วเราต้องแก้ไงอ่ะ
เลือกให้ถูกคน
อืม
อ๋อเลือกให้ถูกคน
เดี๋ยวเราต่อ
ฮะ
เดี๋ยวเราต่อกัน
ต่อที่ไหน
ต่อเป็นเบรกสามเบรกสองไปไหนครับพี่พศเบรกสองไปไหนครับพี่พศ
<laughs> ฮะเบรกสองไปนู่นเลยวัดพิชยยาติการาม
อ่า
นะวรวิหาร
ค่ะไปกันไปดูกันนะคะแล้วกลับมาเบรกที่สามเดี๋ยวมาดูต่อของพี่พจน์อานนท์นะคะ
อ่า ครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
เป็นยังไงต่อ ค่ะ ก้องซด
พชร์มู
ปอเห็น ปอเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และสิ่งเหล่านั้นเป็นคีย์ที่จะปลดล็อกเรื่องราวต่างๆในชีวิตของผู้คน มันเหมือนเป็นภารกิจที่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ปอจะได้นำออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้คน
มา
อ่า
เมื่อกี้ระหว่างที่เบรกเอ่อพี่ก้องก็ดูกับน้องปอ
เออ
ค่ะ
แม่นมาก
น้องปอบอกกับพี่ก้องไงแม่เล่าสิอะ
คือเท่าที่ปอ connect ซึ่งปอ connect มาก่อนหน้าที่จะเข้ารายการแล้วก็คือว่าพี่ก้องเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีความทุรนทุรายกระเสือกกระสนมากต้องใช้คำนี้ในการในการเอาชีวิตตัวเองแล้วก็ลูกน้องที่ปอปอมองเห็นเป็นกองทัพใหญ่นะปอไม่รู้ว่าพี่ก้องทำอะไร
อืม อืมอืม
ใช
นอก่ไปจากการที่เป็นผู้จัดละครอะ
อืม
เหมือนมีอื่นๆอื่นๆแล้วก็มีการเอาตัวเองไปร่วมกับงานอื่นคนอื่นคนอื่นอย่างเงี้ย
อืม
มันเหมือนว่าก่อนหน้านี้มันค่อนข้างแบบเครียดมากแล้วมันรู้สึกแบบไม่ happy เลยแต่พอมานะวันนี้มีความเหมือนสุขกายสบายใจในชีวิตมาก
อืม
อืม
ขึ้นแล้วก็
อืม
เหมือนกับทำให้เจตนารมณ์เดิมที่แบบลูกค้าฉันจะต้องได้ best ที่สุดลูกค้าจะต้องได้อะไร
อืม
อืม
ทำงานที่มากกว่าเงินน่ะทำให้ทำให้ได้งานไม่ใช่ทำให้ได้เงินน่ะเห็นลูกค้าเป็นครอบครัวเห็น
อืม
อืม
ลูกค้าเสมือนว่าตัวเราว่าถ้าตัวเราอะ ตัวเราไม่เป็นไรขอให้ลูกค้าได้ก่อนอะ
คือเวลาไปจัดงานเรื่องลูกค้าเนี่ยก็ลูกค้าต้องได้อะไรพิเศษพิเศษจากบริษัทพี่ก้อง
อืม
ได้เยอะแต่ว่าถ้าพี่ก้อง
บางทีก็เพิ่มให้เอง
ใช่เพิ่มให้ถ้าแบบลูกค้าไม่จ่ายเงินนี่ก็ด่าแหลกเลยนะ
พี่ ค่ะ
โทษนะ
ก็
โทษนะ นี่จิตสัมผัสหรือนี่จิตสัมผัสคะคนไหนกันแน่งง
พูดเล่น
อ๋อใช่ถูกต้องเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนกระสุกกระสนมาก
ใช่
ตอนนี้คือเออเออ
เมื่อสามปีที่แล้วเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะไอ้นี่ไงโควิด
ค่ะ เร็วๆเนี้ย ปอมองเห็นว่าเร็วๆเนี้ยก่อนหน้าปีเนี้ยก่อนหน้าช่วงเดือนนี้ด้วยซ้ำมายังรู้สึกว่าแบบว่าเอาไงดีเอาไงดีเอา
อืม
เป็นพี่ก้องก็ตอนนั้นงานก็ไม่มีโควิดไงพี่ก้อง
ไงดี ค่ะ
อืม
งานก็ไม่มีผัวก็ทิ้ง
อาจารย์ไปก่อนนะคะ
หลายอย่าง
คนไหนอาจารย์คะคนนี้หรือคนนี้คะ
อันนี้ดูจากใกล้ชิดอันนี้เขาสัมผัส
อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะคุยกับพี่อาจารย์ปอพี่พศที่
ค่ะ
Facebook อะไรครับพี่พศ
ที่ Facebook เหรอครับก็ what
What for can see What for can see ใช่
Whatporcansee นะครับแล้วก็ ไลน์
Universe Connect ค่ะ
อ่า
อ่านะครับอีเมลก็มี
อีเมลตรงนี้ได้เลย
อ่า
นะโทรไปได้เลยลองลองลองเข้าไปคุยกับ
เข้าไปคุยดูหรือสแกนคิว
น้องปอดูนะครับใครอยากให้น้องปอไปสัมผัสก็สัมผัสไปถึงใช้จิตสัมผัสนะ
อาร์โค้ดก็ได้
ใช้การ Connect ใช่
อยากรู้ว่าอย่างอย่างพี่พจน์อานนท์อย่างเงี้ยเรารู้ไหมว่ามีสิ่งไม่ดีอยู่กับเขาไหม
ใช่
คือมีเงาจะเห็นเป็นยังไงถ้าเกิดรู้ว่ามีสิ่งไม่ดีอยู่มีไหม
สิ่งไม่ดี
ปอจะไม่ได้เห็นเป็นแบบนั้นแต่ว่า
พจน์ก็รู้ว่าสิ่งไม่ดีนั่งอยู่ ซ้ายมือพจน์
คือหนูเหรอคะ
นี่ไงคนนี้อ่ะพี่ปอเห็นยังไงเล่าสิ
พี่พศเป็นคนน่ารักมากนะคือเมื่อกี้เนี้ยที่ที่คุยกันตอนเบรกอ่ะ
เออเออเออ
พี่พศเป็นคนห่วงใย คนมากกว่าตัวเองอ่ะตลอดเวลา
เออ
ไม่อยากให้คนได้ดี
อยากให้คนได้
ไม่ใช่
ไม่อยากให้คนอื่นได้ดี
ดี บางทีอ่ะพิมพ์ไปให้เขาเลยว่าเนี่ยหนึ่งทำแบบนี้สี่สองทำแบบนี้สามทำแบบนี้นะเราก็จะจะ
เออ
success สุดท้ายผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้แล้วก็พี่พศอยากผลักดันให้ทุกคนที่ที่ตัวเองรักแล้วเนี่ยให้ใจแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเป็นคนทำงานด้วยกันหรือเป็นลูกค้าเป็นอะไรอ่ะให้มันสำเร็จแบบว่าที่เขาต้องการ
อืม น้องปอพี่ถามหน่อยแล้วมันน้องปอเราพูดคนดวงไม่ดีอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราดูเราเกิดดวงไม่ดีเนี่ยน้องปอเห็นเป็นยังไงภาพ
คือปอจะเห็นเป็นปัญหาจริงๆหรือเป็นสิ่งที่มันมันมันเป็นจุดที่จะปลดล็อกในในในตัวเขาก่อนหรือพูดง่ายๆคือเป็นจุดเด่นที่นะณช่วงชีวิตหนึ่งเขาอาจจะลืมมันไปแล้วหรืออาจจะตอนนี้กำลังเผชิญหรือว่าถ้าเกิดเขาไปเข้าใจตรงนั้นเนี่ยเขาอะจะจะเคลียร์หมดเลย
อืม อืม
อืมไม่ของน้องปอนี่เขารู้สึกได้ไงรู้สึกเหมือนมีเซนส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไม่มีใครมากระซิบใช่ไหม
ไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ไม่ได้เห็นเป็นเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรอย่าง
อ๋อไม่มีใครมากระซิบพี่ก้อง
แต่เป็นภาพขึ้นในมโนจิต
เงี้ยค่ะเป็นภาพคือภาพข่องพี่พศเนี่ยพอจะเห็นเป็น
ใช
เป็นนอนแล้วก็นึกถึงคน ไปเรื่อยๆอ่ะ ไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วแล้วนึกถึงคนคนมาอยู่ในห้องกับพจน์ไหม
คำว่าคำ
อย่ามานะกลัว
<laughs> ของพี่ของพี่ก้องเมื่อสักครู่เนี้ยปอก็จะเห็นเป็นวันนี้ยิ้มเดินไปไหน
เออ
ยิ้ม
อื
ก็ยิ้มเดินไปไหนก็มีพลังบวกอ่ะ
ม
ก็ตอนเข้ามาไปกอดผู้ชายมาไงยิ้มตลอดเลยกอดมือตัดต่อข้างบนนะ
อืม <laughs> จึงทำให้วันนี้ใครได้เจอพี่ก้องก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็จริงๆพี่ก้องก็อยู่ในจุดที่อยากถ่ายทอดแล้วล่ะค่ะก็พยายามจะหาคนที่แบบมารับความรู้จากฉันไปนะเวลาลูกน้องคนที่แบบ
อ่า อืม อืม
อ๋อมาเป็นมือขวาให้พี่ก้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พอใช้ได้ อ่าเหมือนกับว่าสอนงานคือก็ไม่กลัวว่าใครจะเก่งนะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเออยิ่งประเทศไทยมีคนเก่งๆเยอะยิ่งดีสิในวงการนี้มีคนเก่งๆเยอะคือเป็นคนไม่ห่วงวิชาแล้วก็ไม่กักลูกค้านี่คือสิ่งที่ปอเห็นเช่นเดียวกับพี่พศ
อืม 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 อืม
พี่พศก็จะมีความห่วงคน
ไม่ของพี่ก้องเขาแบบว่าคือแบบจะมอบวิชา
เยอะแยะเลย
ทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยที่ที่จัดอีเวนต์อะไรมันน่ะให้ลูกน้อง
อ่า สรรพสิ่งอ่ะ อ่าพี่ก้องทำอีเวนต์ด้วยเนาะ
ก็จะให้ลูกน้องแล้วก็บริษัทโซนิกยูก็จะให้ลูกน้องด้วย
อ๋อคือลูกน้องก็เลยเอาไปอะค่ะ
ใช่ปะ ใช่ปะ
แต่สิ่งที่สิ่งที่พี่ก้อง
อ้าวก็เห็นมีความสุข
ทำดีแล้วอ่ะสิ่งที่พี่ก้องตั้งใจทำดีแล้วอ่ะผลบุญกุศลนะมันกลับมาหาพี่ก้องแน่
วันนี้ทำไมยิ้มรู้ป่ะเรตติ้งหมอหลวงกรุงเทพล่อตั้งเจ็ดกว่าเนี่ย
ๆอ๋
อ้าวเมื่อกี้บอกได้กอด
โอ้
อ
ผู้ชายคนหนึ่งแล้วเดินเข้ามา
<laughs>
พี่ก้องต้องพูดความจริง
พี่พี่ปอแต่บอกก่อนเลยนะว่าวิธีเห็นพี่ปอเนี่ยก็คือต้องใช้วิต้องใช้สมาธิไหมหรือว่า
ค่ะ ต้องใช้
ต้องมีสมาธิ
ต้องใช้อ่าแบบรวบรวมระยะหนึ่งอะ
ต้องเพ่งไหม
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเพ่งขนาดนั้นก็คือเป็นแบบเหมือนกับปอก็เป็นธรรมชาติแบบเนี้ย
แสดงว่า
อืม
น่าน่ากลัวมากเนี่ยดูดิ
ไม่
อ่ะถ้าอยากติดต่อพี่ปอหรืออยากคุยส่วนตัวพี่ปอ ติดต่อที่อะไรครับพี่ปอคะน้องปอ
ติดต่อที่ LINEOA ค่ะ at universeconnect ค่ะ
ครับหรือ Facebook ก็ได้
อ่าหรือว่าเป็น Facebook อะไรฮะ
Facebook เข้าไป Whatporcansee ค่ะใน Facebook ได้เลยนะคะ
อ่า
อ๋อนะคะก็ติดต่อ
ส่งอีเมลไปถามกันก็ได้นะเนี่ยอีเมล
แค่ถามยังไม่ต้องเสียเงินถูกไหม
ถามก่อนแล้วก็คุยปรึกษากับปอได้จริงๆปอก็ยินดีนะปอปอปอก็อยากให้
อืม ช่วยคน
ให้ความสามารถที่ปอมีตรงนี้
ถามก่อนผ่อนที่หลังได้ไหม
ค่ะ
ไม่มีไม่มี ถ้าไม่ได้ทำพิธีอะไรไม่มีอะไรใช่ไหมพี่ปอใช่ไหม
<laughs> ปอไม่ได้ทำพิธีอะไรแบบนั้น
อ๋อ
เออ
ปอก็ใช่จริงๆปอ
ไม่มีด้วย
ใช่
อยากปอไม่อยากให้คนงมงายสิ่งที่ปอเห็นนะปอก็บอกไปเท่าที่ตรง
เพราะปอเขาทำบุญไงใครอยากตรวจสอบเอ่อเกี่ยวกับอะไรนิดๆในตัวเราเราก็เข้าไปที่
ปอเห็น
Facebook หรือ ไลน์น้องปอเลยนะครับตอนนี้เพราะว่า เพราะว่าบางทีเรารู้บ้างดีกว่าไม่รู้อะไรเลย
อืม จริง
นะ
ก็ต้องดูนะคะ
อืม
อ่ะวันนี้นะคะก็อย่าลืมติดต่อน้องปอได้นะคะ Facebook นะคะ Whatporcansee หรือ ไลน์ at universe connect
Connect ค่ะ
อืมที่หลังกล้องอย่าจับพี่ใกล้นะเพราะพี่ไม่ได้นอนมา <laughs> หน้าช้ำบ้า
อ่ะขอบคุณมากน้องปอค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ไปแล้วท่า
พี่พศ
ะ
นผู้ชม
ปิดพรุ่งนี้มาไหม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้หยุดเพราะว่ามีงานแล้วก็เอ่อแต่วันนี้รายการจะจบแล้วยังไงก็ ติดตามกันต่อไป
เออพรุ่งนี้พี่ก้องมาแต่วันที่พฤหัสมานะพฤหัสมาใช่ไหม
นะคะวันนี้ พฤหัสมาแต่วันนี้หน้าโทรมอย่าจับกล้องใกล้มากเพราะว่าไม่ได้นอน
เออเออ อ่ะโอเคโอเคสวัสดีค่ะไม่ใช่สวัสดีค่ะ
ไปแล้วราตรีสวัสดิ์อุ้ย
<laughs> การเที่ยง